สิมามวนอีหยังคะแม่ของไปเบิดแล้วค่ะ
เจ๊
สิเว้าสู่ฟัง เต้นนั่นเนาะเออกูหนีดอกปิวรถมันก็ไปให้ปิวมันก็ย่างหนี
เจ้ามาเบิ่ง
เต้นขางนั่งนั่น
เจ้ามาเบิ่งหมู่ข่อย
เอา
ฮ้องว่าซั่น
เอาเขาก็อยู่จะเต้นตั้งแต่จับเจ็ดคน
อันนี้สามคน
จับสามคน
ฟังอันลมตีนะข่อยคนตากระเพื่อมออกเอาเพราะอันนี้ชุดอันนี้เปียกเบิดเบิ่งโอ้กูเมีย ถือไพ่บ่ละหนู
ไปเบิ่งแน่เต้นของโอยไอ้แยะคือจังถอดโค้งเหล็กไป แต่ยังว่าที่ยัง
ตกหนักมาก ตกหนักมากเลยค่ะลมก็แรงขนตาหนูหลุดออกเต็นท์ก็ปลิว ดูสภาพ รอบๆ
เธอวุ่นวายฉันเบิด
ดูสภาพ อ๋อ มึงสภาพเต็นท์หนูหลุดอันนี้คือที่ที่หนูอยู่ <laughs> ได้รถขาเต็นท์ลงมา ข้างนอกเป็นแบบนี้ค่ะ บรรยากาศกำลัง
เป็นไงคะหน้าน้อย
เขาว่าเบิ่งเฮียนหมู่ข่อยโลดจักสิเอาเต็นท์จักสิเอาแอร์จักสิเอาสุด จักสิเอาอีหยัง <coughs> วุ่นวายมาก
เปิดแอร์บ่
หยุด หยุดเปิดแอร์บ่ ยังสิเปิดแอร์อยู่แล้วเฮาก็ได้ เปิดได้อยู่เด้เฮาสิเปิดก็ได้ ยังมีกระจิกกระใจนอนค่ะ ฟังสภาพรถโอ้เขาอยากหัวเจ้าของพองพองดึงเต้นพองขนตาหลุดพองผ่าเต้นฟาดหน้า ขนตาก็หายค่ะ ชุดก็เปียกค่ะชุดอยู่ตรงนี้ก็เปียก เปียกหมดเลยค่ะ อันนี้ก็เปียก เสื้อก็เปียกหมดเลยค่ะพื้นตรงนี้เปียกหมดเลย แบตสำรองอยู่ไหนอ่ะพี่ตั้ม แบตแบตสำรองของของของพี่ตั้มเหรออยู่อยู่อยู่ไหนอ่ะ อยู่กับนกเหรอ โอ้ยหนอ พระเอกนางเอก เราอยู่จังสี่แล้วค่ะ พี่กี พี่กีแบตสำรองอยู่ไหนอะเอาไปให้พี่ตั้มหน่อย โอ้ย ข้างหน้าเหรอ
ไม่ไม่ทำไม
ฮะ
ไปรถเหรอ
ก็พี่ตั้มจะใช้แบตสำรอง เอาใส่ชาร์จด้วยไหมหรือว่าเอาแต่แบต
ไปจะไป
เอาเอาแต่แบตใช่ไหมพี่ตั้ม เอาแต่แบตอันนี้นะ พื้นเปียกรองเท้าก็เปียกชุดก็เปียกค่ะ เปียกทุกสิ่งอย่างโอ้ย เต็นท์เราเหลืออยู่แค่นี้แหละ
เล่นต่อ
ไม่รู้รอฟังประกาศ
ไม่ก็เห็นก็เห็นบอกว่าจะเล่นต่อไงก็ลำเรื่องเลย ลำเรื่องเลยเล่นต่อ
สภาพเต็นท์โอ้ย อาบอาบอันนี้ให้พี่ตั้มหน่อย โอ้ยผ้าใบผ้าใจ <laughs> สู้ๆเด้อขอบคุณนะคะ รถขาเต็นลงได้จังพ่ออยู่ขั้นประสันนี่โอ้ย ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ โอ้ย เรามาดูเต็นท์ใหญ่กัน พี่แมนยังมีกระจิกกระใจไปล้างถ้วยนะคะไปล้างจาน อาเฮียนนี่คือหลอด แต่ว่าเฮียนไม่ไหวเนี่ย อันกอเต็นไว้มันบ่ พับล่มพัดผ้าใบตีตาคอยค้นตาคอยรู้เสียไปใส่กับบ่รู้เอา <coughs> อันนี้คือหน้าเต็นท์ของเรานะคะ เหลืออยู่แค่นี้แล้วค่ะ <laughs> โอ้ยจะเสียวอีหยังก่อน ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงนะคะ เข้ากับแจ็คสีเอาอีหยังก่อนแล้วเบิ่งจากสถานการณ์แล้วเอาอีหยังกระบอท่าน ฮะ ฮาเลม นี่หัวฮาเลมส่วนตัว โอ้ย
โอ้ประเทศไทย
นี่ โอ้ ยาย ผู้หนึ่งดึงทางหนึ่งผู้หนึ่งทางหนึ่งผู้หนึ่งดังทางหนึ่ง ลมพัดปะนี่ ลมพัดใส่ผ้าใบ ผ้าใบตีตาคอยคนตาคอยรุดออกหมดไหมยาย
เอา
เอาช่วยพี่ทำอันนี้หน่อย
เอาตีขึ้นเหรอ
ข่อยรู้ว่าเจ้าสีบอกอย่างน้ำข่อย เออ อ่ะ สู้ๆเด้อ เดี๋ยว อ่ะ
เมียนของพักชวนพักกันควงที่แตก
เอาอันเพิ่นอันเพิ่นคือว่าสิเล่นต่ออยู่
ก็วันนี้
เอาช่วยพี่พับอันนี้หน่อย โอ้ย <coughs> ระวังไฟน้ำจ้าจ้าเปียกเบิด แต่อีตนเจ้าของ พี่ว่าชุดเต้นต้องได้เอาไปตากด้วยอ่ะพรุ่งนี้
ใช่
ถ้าเอากลับด้วย
ของพี่เปียกเหรอ
ก็มีเปียกบ้างไม่เปียกบ้างแต่ก็ต้องเอากลับ
ของเราไม่น่าจะเปียกนะเพราะอยู่ในรัง ไม่ได้เปิดด้วย
เอ้า
เอาเอาผ้าคลุมไว้แล้วก็เอาไว้ในรัง
เออเอาวางไว้แถวนี้แหละ สู้ๆจ้าฝนเศร้าเหรอติอันตอนนี้เศร้าเหรอแม่แต่บ่รู้ว่ามันสิตกอีกบ่ อันนี้เข็มกัดใช่ไหมแกะออกให้หน่อย โทษครับ โอ้ย โอ้ย มันก็สิบ่ล่ำเลืองเลยติเฮ็ดจังได เอ้า โอ้ย ในเมืองยังตกอยู่เลย เหรอ นี่ก็กลัวมันจะตกมาอีก
แม่อีเปาบ้านในสื่ออย่างไม่อยู่
นี่ก็น่าจะตกอีกตกลงมาอีกมั้งไม่รู้เหมือนกันเอาพี่ว่าแกะอันนี้เหอะ เอาไว้ตรงนี้แหละ เอาคุมไว้นี่แหละ
จะเอาเต้นขึ้นอีกไหมเนี่ย
น่าจะเอาขึ้นอยู่ ต้องเอาขึ้นแหละ แต่รอให้เขาประกาศก่อนว่า ยังไง เอาไว้งี้แหละ เออ โอ้ ดูสภาพในเต็นท์ค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดู เราต้องมุด มุดเข้าไปแบบนี้ โอ้ย อันนี้มองคิวหนู พี่พระเอก โอ้ย เปียก ปัก ปักไฟก็เปียก อันนี้ก็นอนทับปลั๊กไฟดินี่ เฮ้ย ได้ละ นอนยังไม่มีประกาศอะไร เหมือนมันจะตกลงมาอีกเลยอะเรารู้สึกได้ กี ยกตูดขึ้นดิ ยกตูดขึ้น มันเลื่อนขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ยตรงนี้ก็จะได้ไม่ต้องแบบว่า อ่ะ ผ้าห่มเปียกไหมน่ะ เอาไดมาหนูจะเป่าของ ถอดไดให้หน่อย ถ้าผมไม่เปียกกีก็นอน เอามาสิ อันนี้ก็แขวนไว้ก็ได้เนี่ยแขวนไว้เหมือนเดิม เออเออเอาได้มันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงสิ จะเอาได เออ โอ้ย พี่กิเขาห่วงนอนนะคะ เขาไม่ได้นอนเนี่ยแต่ของมันอะ เปียกกันทั่วหน้า นี่ยัง สบายจะตาย
ไม่ได้ออกน้ำมูสับ อย่าว่าเต้นเต้นพลาสติกก็มันของกันผู้เรียนทำไปเต้นเล็กเอาด้วยกันก็ดีว่าด้าน เล็กมากกว่า เออผมมีคนบอกนี่อยู่ว่า นี่ฝนตกน้ำ มั่งเต้นนี่แหละ แล่นขึ้นรถ
อืม